นี่คือตู้เย็นที่อยู่ในครัวคุณรตีนะคะ ก็จะมี สองสองชั้นสองแยกกันนะคะ คือชั้นบนตรงนี้ค่ะ เป็นที่แช่ทั่วๆไปเนี่ยเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วน ชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นตู้แช่แข็ง เปิดออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ มีช่องแช่แข็งอยู่สามช่อง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณรตีแช่แข็งอะไรบ้าง เดี๋ยวนำเสนอค่ะ สวัสดีจากประเทศเยอรมนีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ครัวคุณรตีค่ะ และคุณรตีก็จะพาไปดูซิว่าในตู้เย็นของคุณรตีเนี่ยมีเก็บอะไรบ้าง มีกักตุนอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ มีอะไรแช่แข็งบ้าง เดี๋ยวตามไปดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ช่องแช่แข็งนะคะ ในตู้เย็นในครัวคุณรตีเนี่ยว่ามีแช่อะไรบ้าง เดี๋ยวนำเสนอนะคะ เปิดออกมาค่ะ นี่นะคะ เห็นมีอยู่สามชั้น เอา ชั้นบนสุดก่อนแล้วกันนะคะ ชั้นบนสุดมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ คือสิ่งของที่อยู่ในชั้นบนสุด มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง <laughs> นี่ค่ะ นี่คือสิ่งของที่คุณรตีแช่แข็งไว้นะคะ อันนี้คือเป็นอาหารปรุงสุกแล้วทั้งหมดนะคะ เป็นอาหารที่ปรุงสุกแล้วทั้งหมด แล้วคุณรตีก็แพ็คใส่ถุงอย่างนี้ค่ะ แช่แข็งไว้ มีการเขียนกำกับด้วย เห็นไหมคะ <laughs> อันนี้คือ fried rice ก็คือข้าวผัดนะคะ มีอะไรอีก อันนี้คือ ผัดซีอิ๊วนะคะ <laughs> ดูอีกค่ะ อันนี้เป็น glass noodles นะคะ ก็คือผัดวุ้นเส้น <laughs> นะคะ มี อันนี้ก็คือ ผัดหมี่เช่นเดียวกัน ผัดเส้นเนี่ยนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นประมาณเส้นเล็ก ตัวนี้ไม่ได้เขียนกำกับค่ะ นะคะ เนี่ยในช่องนี้ ก็จะมี ข้าวผัด ผัดซีอิ๊ว อ๋อนี่ค่ะ แล้วก็มีผัดวุ้นเส้นนะคะ และอันนี้คือผัดไทยค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ โอ้ยดูดูทำแล้วแช่แข็งไว้ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ noodles นะคะ อันนี้เป็นผัดเส้นหมี่เหลือง เนี่ยนะคะ <laughs> อันนี้ผ่านไปแล้วนะคะ ชั้นที่หนึ่งค่ะ เก็บนะคะ ต่อไปชั้นที่สองมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ชั้นที่สองก็เต็มเหมือนกัน เดี๋ยวนำเสนอค่ะว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะ ในชั้นนี้นะคะ ในชั้นที่สอง มีอาหารปรุงสุกและเช่นเดียวกันนะคะ ชั้นที่หนึ่งที่นำเสนอไปแล้วเนี่ย ส่วนมากเลย ไม่ใช่ส่วนมากล่ะค่ะ ทั้งหมดเลยเป็นอาหารจานเดียวนะคะ แต่ในชั้นนี้จะเป็นอาหารที่เราจะใช้ทานกับข้าวนะคะ อันแรกนำเสนอค่ะ นี่เขียน <laughs> บอกให้ด้วยนะคะ อันนี้ แกงอ่อมหมูสามชั้น เขียนไว้ชัดเจนนะคะ <laughs> เนี่ยมีแกงอ่อมหมูสามชั้น ก็จะทำเป็นถุงเป็นถุงไว้นะคะ แล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ เอ่ออันนี้คือ แกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานไก่ มีอะไรอีก <laughs> มาดูค่ะ อันนี้ไรซ์คือข้าวนะคะ ข้าวสวยเวลาหุงแล้วทานไม่หมดนะคะ ก็จะเอาใส่ถุงแล้วก็แพ็คไว้อย่างเงี้ยสำหรับทานหนึ่งครั้งนะคะ จะไม่ใส่ถุงใหญ่ ใส่ถุงเล็กๆ แบ่งไว้อย่างนี้นะคะ อะไรอีกคะ มาดูค่ะ <laughs> อันนี้แกงไตปลานะคะ ถุงนี้คือ <laughs> ดูค่ะมีอีกแล้ว แกงจืดนะคะ มี อ่ามีอะไรอีกคะ พวกนี้ก็จะเป็น แกงจืดค่ะ เนี่ยนะคะ ถุงเนี้ยเป็นแกงจืด แกงไตปลา แกงเขียวหวานนะคะ อยู่ในนี้ก็จะมีประมาณนี้ มีข้าว มีพวกแกงต่างๆ หรือเวลาผัดอย่างเงี้ยก็จะเอา <laughs> ใส่ถุง แล้วก็มาแช่แข็งอย่างนี้นะคะ อันนี้คือชั้นที่สองที่มีเก็บนะคะ ชั้นนี้ดูแล้ว ทีนี้เหลือชั้นสุดท้าย ชั้นล่างสุดนี่ค่ะ มางัดออกมาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวนำเสนอค่ะว่ามีอะไรบ้าง ในชั้นสุดท้ายนะคะ ช่องแช่แข็ง อันแรก ตะไคร้ค่ะนี่ค่ะยังเป็นท่อนๆอยู่ แช่แข็งไว้นะคะ อันนี้คือ หมูนะคะหมูสามชั้นหั่นไว้ละยังไม่ได้ปรุงนะคะก็แช่แข็งไว้ <laughs> เอ่อนี่กุ้งค่ะก็ยังไม่ได้ปรุงนะคะ ตัวนี้คือหมูสับ ก็ยังไม่ได้ปรุงค่ะ อ๋ออันนี้ก็ยังเป็นอาหารอยู่ค่ะเป็นน้ำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ อะไรอีก มีน้ำแข็งด้วยนะคะทำน้ำแข็งไว้เมื่อวานนี้วันนี้ว่าจะทำ ชามะนาวดื่มสักหน่อยถ้าอากาศร้อนค่ะ นะคะ อันนี้พริกสดค่ะ พริกสดมีห่อเล็กๆเป็นคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยกักตุนพริกเท่าไหร่นะคะส่วนพวกนี้ที่แช่แข็งไว้นี่ คือ กะเพรานะคะ กะเพราที่ เราเด็ดใบมาแล้วลวกนะคะลวกพอให้มันสลบนิดหน่อย แล้วก็บีบน้ำออกให้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอาใส่ใส่ถุงเล็กๆอย่างนี้ค่ะแบ่งเนี่ยประมาณเนี้ยถุงเล็กๆพอที่สำหรับเราใช้หนึ่งครั้งแล้วก็แช่แข็งไว้ค่ะ นะคะ มีอะไรอีกเนี่ยกระชาย <laughs> ดูมีอะไรอีกนี่ก็เหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นกะเพราเช่นเดียวกันค่ะนะคะ อันนี้คือ ใบเตยอันนี้ซื้อมานานแล้วค่ะไม่ได้ใช้ก็แช่แข็งไว้อย่างนี้ นะคะ นี่คือ อาหารและสิ่งต่างๆนะคะในการปรุงอาหารที่อยู่ใน ช่องแช่แข็งที่ครัวคุณรตีนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับชั้นสุดท้าย เอาเอาข้าวเก็บนะคะ นี่ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเห็นแล้วใช่ไหมคะตู้เย็นในครัวคุณรตีในช่องแช่แข็งว่ามีอะไรแช่แข็งบ้างกักตุนบ้างนะคะนี่แหละค่ะคือชีวิตจริงที่เยอรมนีที่คุณรตีใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าปกติเลยคือเป็นคนไม่ชอบทำอาหารนะคะแล้วก็ทำอาหารไม่ค่อยเป็นทำอาหารไม่อร่อยนะคะแต่ว่าเรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนใช้ชีวิตอยู่ประเทศเยอรมนีก็ต้องทำกินเองทำ อะไรก็ได้ให้รสชาติมันออกมาถูกปากเรานะคะทำเป็นไม่เป็นก็ต้องทำหัดทำนะคะแต่ส่วนมากที่คุณรตีทำก็ทำแต่สิ่งง่ายๆแหละค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะทำเสร็จนะคะคือบางครั้งเราก็ทำทำเยอะหน่อย คือไม่ได้แบ่งแค่ทำนิดเดียวพอกินครั้งเดียวเสร็จอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่ค่ะ บางทีแกงเนี่ยเราก็ทำเป็นหม้อขนาดประมาณนี้นะคะ ที่เหลือเราก็เอาแพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่แข็งไว้ คราวต่อไปถ้าจะทานก็เอาออกมานะคะ วางไว้ข้างนอกให้มันละลาย แล้วก็อุ่นกิน อุ่นไมโครเวฟอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นคือ เหตุผลที่คุณรตีทำแช่แข็งไว้นะคะ ถามว่าคุณรตีกินอาหารแช่แข็งทุกวันหรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็ไม่ได้กินทุกวันนะคะ อาหารแช่แข็งเนี่ยตามที่บอกกันนะคะ คือเอาไว้ยามฉุกเฉิน ยามขี้เกียจทำ ยามไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างนี้ค่ะ ก็งัดอาหารแช่แข็งออกมาอุ่นนะคะ <laughs> แต่ก็คือปกติเลยเนี่ย ถ้าทำเล็กๆน้อยๆทำไข่เจียว ทำผัด ผักผัดอะไรง่ายๆ หรือว่าทำผัดเส้น ทำข้าวผัดอย่างเงี้ย ก็คือทำใหม่นะคะ โดยเฉพาะวันอาทิตย์คุณรตีจะปรุงอาหารทำอาหารใหม่ๆทานที่บ้าน ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังชีวิตของคุณรตีที่เยอรมนีค่ะ